ให้นักเรียนดูบนสไลด์ก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะสอนบนสไลด์หน้าจอก่อนนะคะ แล้วเราค่อยทำงานไปพร้อมกันในคาบเลยเนาะวันนี้จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบนะคะ เรามาดูว่าความสัมพันธ์ของการบวกและการลบจะใช้ยังไง แล้วก็มีความสัมพันธ์กันแบบไหนนะคะ ตอนนี้มี 24 คน เดี๋ยวนะคุณครูเช็คชื่อก่อน พร้อมหรือยังคะทุกคน ชาวาพร้อมหรือยังเอ่ย
ค่ะ
ดื่มนมไปด้วยเลย โอเคเนาะ คนอื่นพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งใจฟังนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบนะคะ จะใช้ยังไง เดี๋ยวเราจะได้ทำแบบฝึกหัดหนึ่งหน้าพอวันนี้ แล้วก็ทำในคาบ เช็คในคาบให้เรียบร้อยนะคะ โอเค ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่เขาให้มานะคะ เขาบอกว่าร้านค้าแห่งหนึ่งซื้อไข่ไก่ 3,214 ฟอง ซื้อไข่เป็ด 2,143 ฟอง รวมเป็นไข่เท่าไหร่ จากโจทย์นะคะ มีคำว่ารวม มีคำว่ารวม โจทย์ข้อนี้เลยเป็นวิธีบวกนะคะ เป็นวิธีบวก 3,214 เป็นตัวตั้ง บวกกับ 2,143 เป็นตัวบวกนะคะ ผลบวกที่ได้นะคะ นักเรียนก็ตั้งหลักให้ตรงกันแล้วก็หาผลบวกนะคะ ผลบวกก็คือ ผลบวกที่ได้นะคะก็คือ 5,357 นะคะ คราวนี้เมื่อเราหาผลบวกเสร็จแล้ว มันจะสัมพันธ์กันกับการลบโดยเขาจะใช้เป็นการตรวจคำตอบนะคะ การตรวจคำตอบของวิธีบวกนะคะ เขาจะใช้ผลบวกเป็นตัวตั้งลบด้วยตัวบวก ถ้าลบออกมาแล้วเท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าข้อนี้เราหาคำตอบได้ถูกต้องนะคะ ก็คือเอา 5,357 ลบกับ 2,143 ลบกันออกมาแล้วตรงกับตัวตั้ง แสดงว่าข้อนี้เราหาได้ถูกต้องนะคะ แสดงว่าโจทย์ข้อนี้นะคะ รวมเป็นไข่ 5,357 ฟองนะคะ เราดูความสัมพันธ์ด้านล่างตรงนี้นะคะนักเรียน ความสัมพันธ์ด้านล่างตรงนี้ เขาบอกว่าตัวตั้งบวกตัวบวกเท่ากับผลบวก สัมพันธ์กันกับผลบวกลบตัวบวกเท่ากับตัวตั้ง ถ้าโจทย์เขาให้มาเป็นการบวกนะคะ นักเรียนสังเกตนะ ผลบวกจะเป็นตัวตั้งของการลบ เห็นไหมคะ มันสัมพันธ์กันนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราหาคำตอบเราจะใช้ความสัมพันธ์ตัวนี้จำให้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าโจทย์ให้มาเป็นการบวก ถ้าเราต้องการหาผลบวกของโจทย์ที่เป็นการลบ เราจะต้องเอามาลบกันนะคะ จะหาโดยวิธีตรงกันข้าม เราจะดูที่แบบฝึกหัดเดี๋ยวจะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ด้านล่างตรงนี้ดูแล้วก็จำดีๆนะคะ สังเกตที่ผลบวก ผลบวกจะสัมพันธ์กันกับประโยคของการลบด้านล่างนะคะ โอเค คราวนี้ดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ใครที่เพิ่งเข้ามาดูดีๆด้วยนะคะ ตั้งใจฟัง คราวนี้ตัวอย่างที่2นะคะ เขาบอกว่า สินีมีเงิน 8,560 บาท ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่น 5,890 บาท สินีเหลือเงินเท่าไหร่ มีคำว่าเหลือ โจทย์ข้อนี้มีคำว่าเหลือ ถามส่วนที่เหลือนะคะ ก็ต้องเอาเงินที่มีไปลบออกจากสิ่งที่ซื้อ จะได้ส่วนที่เหลือนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงเป็นวิธีลบ 8,560 เป็นตัวตั้ง ลบกับตัวลบคือ 5,890 นะคะ ตั้งหลักให้ตรงกัน ตั้งลบออกมาได้ผลลบเป็น 2,670 นะคะ อันนี้จะเป็นการลบแบบมีการยืม เหมือนเมื่อวานนี้ที่เราเรียนนะคะ ลบแบบมีการยืมหรือแบบการมีการกระจายนะคะ อันนี้เป็นวิธีลบ ถ้าโจทย์ข้อไหนที่เป็นวิธีลบ เขาจะตรวจคำตอบโดยการใช้การบวก <coughs> ขออภัย เขาจะตรวจคำตอบโดยการใช้การบวกนะคะ โดยเอาผลลบมาบวกกับตัวลบ ถ้ามันตรงกับตัวตั้งแสดงว่าเราลบถูกต้อง ตรวจคำตอบได้ถูกนะคะ เขาก็จะเอาผลลบคือ 2,670 ไปบวกกับตัวลบคือ 5,890 นะคะ บวกกันออกมาแล้วตรงกับตัวตั้งคือ 8,560 แสดงว่าเราหาคำตอบได้ถูกต้องก็คือสินีเหลือเงิน 2,670 นะคะ คราวนี้มาดูความสัมพันธ์ของข้อนี้ ความสัมพันธ์ของข้อนี้คือตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับผลลบ สัมพันธ์กันกับผลลบบวกตัวลบเท่ากับตัวตั้งนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้นักเรียนจำให้ดีๆ ตรงนี้นะผลลบจะตรงกันกับตัวตั้งของการบวกนะคะ ตรงนี้มีความสัมพันธ์ อันเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็มีความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเช่นเดียวกัน สรุปก็คือ ผลบวกของจำนวน2จำนวนใดๆเท่ากับตัวตั้งบวกกับตัวบวก ผลลบของจำนวน2จำนวนใดๆเมื่อบวกกับตัวลบจะเท่ากับตัวตั้งนะคะ โอเคนะ อันนี้คือความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ คราวนี้ แบบฝึกหัด นักเรียน เอาแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ เราจะ ไปทบทวนสิ่งที่ ทำความเข้าใจมาเมื่อกี้2หัวข้อที่ครูบอกไปนะคะ เป็นความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ คราวนี้นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาในหน้า 33 นะคะ เอาขึ้นมาพร้อมหรือยังเอ่ย เปิดกล้องให้ครูดูซิใครยังไม่พร้อม แพรวาพร้อมนะ แล้วก็ใครอีกเอ่ย
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
โอเค นึกว่าหายไปไหนหมด ไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ <laughs> คราวนี้หน้า 33 นะคะ เราจะมาทวนความรู้ที่ฟังเมื่อกี้นะคะ ว่าเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ตั้งแต่ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 เนี่ย เขาจะให้เติมความสัมพันธ์ คำตอบของข้อที่ 1 เนี่ย จะใช้ความสัมพันธ์เดียวกันนะคะ คำตอบก็จะเป็นคำตอบเดียวกัน มันจะมี 2 ช่องว่างให้เติมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 5,600 บวก 2,514 หาผลบวกให้ได้ก่อน พอเราได้ผลบวกเราก็จะได้คำตอบของ ตัวด้านล่างนะคะ เพราะมันมีความสัมพันธ์กัน คำตอบจะเป็นคำตอบเดียวกันนะ ของข้อที่ 1 นะคะ พร้อมหรือยังข้อที่ 1 พร้อมแล้วหาผลบวกเลยค่ะ ข้อที่ 1 หาผลบวกมาเลย ใครได้แล้ว โอ้โห พิมพ์มาอย่างรวดเร็วเลย นิกกี้เหรอ <laughs> อ่านตามชื่อที่ตั้งเนาะ ที่นักเรียนตั้งชื่อ ในนิว ข้อแรกถ้าเราได้ผลบวกปุ๊บ เราก็จะได้คำตอบเดียวกันเลยนะคะ เพราะว่าผลบวกจะเป็นตัวตั้งของวิธีลบนะคะ มีความสัมพันธ์กัน คำตอบตรงกัน ทุกคนเลย เยี่ยมมากๆ โอเค ข้อที่1นะคะ ง่ายๆ ข้อนี้คำตอบนะคะ ก็คือ 8,114 นะคะ ข้อที่1จะเป็นคำตอบเดียวกันนะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ ผลบวกจะเป็นตัวตั้งของวิธีลบนะคะ ความสัมพันธ์ของอันเมื่อกี้ อันไหนเอ่ย ไม่ใช่ ความสัมพันธ์ของตัวนี้นะคะ ในข้อแรกเห็นไหมคะ ตัวตั้งบวกตัวบวกเท่ากับผลบวก เห็นไหมคะ ผลบวกจะกลายมาเป็นตัวตั้งของวิธีลบนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อที่1ก็จะเป็นตัวเดียวกัน นะคะ ใช้ความสัมพันธ์นี้ โอเคเนาะ ต่อไปข้อที่2 ให้นักเรียนหาเลยค่ะ ข้อที่2 ข้อที่2จะเป็น ผลลบนะคะ หาผลลบออกมาให้ได้ พิมพ์เข้ามาแล้วคำตอบ ข้อที่2 โจทย์เป็นการลบ นักเรียนดูความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ โจทย์เป็นให้มาเป็นโจทย์การลบ พอหาผลลบออกมาปุ๊บ เราก็จะได้ ตัวตั้งของวิธีบวกนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดเราต้องการตัวตั้งของวิธีบวก เราต้องใช้ความสัมพันธ์ของการลบ ในการหาคำตอบนะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของตรงนี้นะ ข้อที่2นะคะ ตอบเข้ามากันแล้ว ข้อที่2 ได้แล้วเนาะ ข้อที่2นะคะ ก็คือ 4,786 ใครตอบ 40,000 มาเอ่ย <laughs> ตอบผิดข้อหรือเปล่า ข้อนี้นะคะ ข้อที่2 4,786 คุณครูดู ใครเข้าใจแล้วทำรอก็ได้นะคะ จะได้รู้นะคะ เผื่อเฉลยแล้วไม่ตรงจะได้รู้ว่าตัวเองพลาดตรงไหนเนาะ ข้อที่3แล้ว ต่อไปข้อที่3 โจทย์เขาให้มาหาผลบวกนะคะ ถ้าเราต้องการหาตัวตั้งของการลบ เราต้องใช้วิธีบวกนะคะ ข้อที่3โอ้โห รวดเร็วมากเลยข้อที่3 แสดงว่าทำรอคุณครูจะครบ10ข้อแล้วมั้งเนี่ย ขออนุญาตแป๊บนึงโอเค ข้อที่3นะคะ หาผลบวกออกมา วันนี้รู้สึกเหมือนเข้าเรียนเยอะกว่าเมื่อวานหรือเปล่า ข้อที่3นะคะ โอเค คุณครูเฉลยข้อที่3เลยนะคะ เพราะว่านักเรียนตอบอย่างรวดเร็วเลย ข้อที่3 ใครตรงกับคุณครู แสดงว่าหาได้ถูกต้องนะคะ 44,420 นะคะ ข้อที่3 ต่อไปข้อที่4มาแล้วข้อที่4ข้อที่4นักเรียนที่เพิ่งเข้ามานะคะ ดูแบบฝึกหัดหน้า 33 นะคะ คุณครูอาจจะช้าสำหรับบางคนเนาะ แต่ว่าก็ต้องรอเพื่อนด้วยที่เพิ่งเข้ามาก็มีนะคะ ใครที่ได้คำตอบก็พิมพ์เข้ามาให้ครูดูเช็คด้วยก็ได้นะคะ ตอนนี้อยู่ข้อที่ 4 นะคะ ข้อ 1 2 3 เฉลยไปแล้วนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็ เอาไว้ทำด้วยตัวเองก็ได้นะคะ แล้วทำให้ทันเพื่อนๆ จะได้ทันนะคะ ข้อที่ 4 โจทย์เขาให้มาเป็นการลบ เพราะฉะนั้นเราหาผลลบออกมา เราก็จะได้ตัวตั้งของการบวกไปด้วยนะคะ ข้อที่ 4 ใช้ความสัมพันธ์ ใช้ความสัมพันธ์ตัวนี้นะคะ ในการหาคำตอบ เมื่อหาผลลบออกมาปุ๊บ เราก็จะได้ตัวตั้งของการบวกไปด้วยนะคะ ข้อที่ 4 หลายคนตอบเข้ามาแล้วคราวนี้เฉลยข้อที่ 4 นะคะ 35,857 นะคะ 800 35,857 นะคะ คนที่เพิ่งเข้ามานะคะ แบบฝึกหัดหน้า 33 นะคะ ข้อ 5 ต่อเลยนะ ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 โจทย์นะคะ เป็นวิธีลบ โจทย์เป็นการลบเราก็หาผลลบออกมานะคะ โอ้ ตอบมาเยอะแล้ว อาจจะมีคนผิดนี่ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 นะคะ ผลลบ ถ้ามันเป็นการลบแบบมีการกระจายเหมือนที่เราเรียนเมื่อวานนักเรียนตั้งหลักให้ตรงกันแล้วก็ลบกัน จะมีการยืมนะคะ โอเค ข้อที่ 5 นะคะ นักเรียนตอบมาเยอะแล้ว ข้อที่ 5 คำตอบก็คือ 31,759 นะคะ 31,759 คราวนี้ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 เขาต้องการทราบตัวตั้งของการลบ ดูความสัมพันธ์ ตัวนี้นะคะ ถ้าต้องการทราบตัวตั้งของวิธีลบโจทย์ที่เขาให้มา เราต้องใช้วิธีบวกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 6 เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกนะคะ สองจำนวนที่เขาให้มาเราก็ต้องเอามาบวกกัน เพื่อที่จะได้ตัวตั้งของวิธีลบนะคะ ข้อที่ 6 ข้อ 6 ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกนะคะ จะได้คำตอบ เราก็เอา 4,135 ไปบวกกับ 2,696 นะคะ
ครูครับขออนุญาตไปกินน้ำครับ
ครับ พิมพ์มาได้เลยนะคะ ใครได้คำตอบข้อ 6 แล้ว ข้อที่ 6 เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกนะคะ เราถึงจะได้คำตอบในตัวที่อยู่ในช่องว่างนะคะ เฉลยนะคะ เฉลยข้อ 6 นะคะ ข้อที่ 6 6,831 นะคะ 6,831 คราวนี้ข้อที่ 7 คุณครูจะถามนักเรียนข้อที่ 7 เราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกหรือการลบคะถึงจะได้คำตอบ เปิดไมค์ตอบได้เลยลูก ข้อ 7 ใช้ความสัมพันธ์ของอะไรคะ การบวกหรือการลบ
การลบครับ
ข้อที่ 7ถูกต้องค่ะ
การลบครับ
เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการลบนะคะ ถึงจะได้คำตอบ เพราะนั้นเวลาลบนักเรียนต้องเอาตัวที่มากนะคะ ไปลบตัวที่น้อยนะ
เข้าใจบ่ตอบ
เข้าใจ
ใจว่าจังไหน
ต้องฉันบวกนะต้องลบ ฉันลบต้องบวก
ข้อที่7ใช้ความสัมพันธ์ของการลบนะคะ ตัวตั้งก็คือ
อืมจับได้
6,000 ขอโทษ 61,871 ไปลบกับ 25,482 นะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการลบ ลบกันออกมาแล้วได้เท่าไหร่หลายคนส่งคำตอบให้ครูแล้ว
3,600 3
36,000
36,389ครับ
โอเค ถูกต้องนะคะ ข้อที่7ใกล้จะครบละ ใกล้จะครบละ
ฮะ ฮัลโหล
36,389 อันนี้คือข้อที่7อ่ะ คราวนี้ น้องอะไรนะ น้องพีทเหรอ หรืออะไรนะ ชื่ออะไรนะ คุณครูจำชื่อเล่นไม่ได้
นักเรียน ชีวิต
พีท
พีท
พีทตอบคุณครูหน่อย ข้อที่8ใช้ความสัมพันธ์ของอะไรคะ พีทหาย ฮัลโหล พีท <laughs> พีทเปิดไมค์แล้วตอบคุณครู ข้อที่8ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกหรือการลบคะ
ฮัลโหล
ค่ะ
เฮลโหลไปไหนแล้ว
หรือว่าพีทพิมพ์เข้ามาแล้ว
เปิดไมค์ครูบอกให้เปิดไมค์ Your name อ่ะ
อย่าเนมหาย เพราะนั้น ข้อที่8ใช้ความสัมพันธ์ของอะไร บวกหรือลบคะ พีทไม่ยอมเปิด
ลบ
<laughs> โอเค
แปด
โอเค ถูกต้อง ขอบคุณค่ะ
แปดลบลบครับ
ข้อ 8 ใช้ความสัมพันธ์ของการลบนะคะโอเค
ลบ ลบครับ
คราวนี้พอลบกันได้สูตรนี้ลบได้เท่าไหร่
ไม่ 37,569ครับ
คนที่พิมพ์เข้ามาถูกต้องนะคะ ถูกต้อง ข้อนี้ 37,569 นะคะ ข้อที่8ต่อไปข้อ9รอคุณครูเลย บางคนอาจจะทำครบ10ข้อแล้วมั้งนี่ รอเช็คคำตอบด้วยนะคะ ข้อที่9แพรวาอยู่ไหมคะ
เป็นวิธีบวกครับ
คุณครู จะแอบถามแพรวานึกว่าแพรวาอิ่มแล้วไปนอนหลับแล้วเนี่ย แพรวาอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อยู่ค่ะแพรวาข้อ9ใช้ความสัมพันธ์อะไรคะ
ไม่เอามันบอก วิธีลบค่ะ
ข้อ9ใช้วิธีลบถูกไหม ข้อ9โจทย์เขาให้มาเป็นการลบ เราต้องการทราบตัวตั้งของการลบ เราจะใช้วิธีอะไร โจทย์ให้มาเป็นการลบแพรวาดูตรงนี้ค่ะโจทย์ให้มาเป็นการลบเราต้องใช้ความสัมพันธ์ของการ อะไรคะนี่
บวก
ถูกต้องถ้าโจทย์ให้มาเป็นการลบเราต้องใช้ความสัมพันธ์ของการบวกนะคะเราถึงจะรู้คำตอบในช่องว่างเพราะฉะนั้นข้อ9เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกนะคะใครได้คำตอบแล้วพิมพ์เลยมีบางคนพิมพ์ให้คุณครูละ ข้อ9หลายคนได้คำตอบแล้วเยี่ยมมากเลย นักเรียนอย่าสับสนนะถ้าเกิดว่าโจทย์เขาให้มาเป็นการบวกเราต้องการตัวที่นำมาบวกเราต้องใช้วิธีลบนะคะ ใช้ความสัมพันธ์ให้ถูกนะ ข้อที่9คำตอบนะคะคุณครูเฉลยเลยนะ 86,426 นะคะ ข้อที่9นะคะ 86,426 ข้อสุดท้ายของเราแล้ววันนี้ คณิตจะไม่มีการบ้านนะคะ
ค่ะ เย้ เย้
ดีใช่ไหมไม่มีการบ้าน <laughs> แต่ว่า
ค่ะ
พรุ่งนี้จะมีงาน
บอกคำตอบไม่กระถิ่นไปแล้ว
โอ้ยเย่ไม่มีการบ้านไม่การบ้าน
งั้นตอบ พร้อมกันว่าข้อที่10ใช้ความสัมพันธ์ของอะไรคะ
บวกครับ
บวก
เก่งมาก
การบวก
บัวบัวบัว
โอเคดีมาก ข้อที่10ข้อสุดท้ายใช้ความสัมพันธ์ของการบวกนะคะ ใครตอบผิดข้อนี้คุณครูจะมีงานเพิ่มให้ ไม่น่าผิดแล้วนะ ข้อที่10นะคะ เฉลยเลยนะ 75,015 ถูกต้องค่ะ 75,000ครบ10ข้อแล้ว
บุ๋มมาขึ้นมาสีห้า
ถูกหมดไหมคะ
ถูกหมด
ถูกหมดดีมาก
ถูกหมด
เย้
ถูกหมด
โอเค
ถูกหมด
วันนี้เราไม่มีการบ้านนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้คุณครูจะไม่ได้ออนไลน์ พรุ่งนี้จะเป็นคลิปวิดีโอให้นะคะ แล้วก็จะมีงานให้เนาะพรุ่งนี้แต่วันนี้ไม่มีงานทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ
การลบ
เรียนเรื่องอะไร
ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ
ถูกต้อง
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์
ของการบวกและการลบครับ
เก่งมาก ถ้าโจทย์
ความสัมพันธ์การบวกการลบ
โอเค ถ้าโจทย์เขาให้มาเป็นการลบ เราต้องหาด้วยการใช้วิธีอะไร โจทย์เป็นลบ ใช้วิธีบวก
บวก
ถ้าโจทย์เป็นบวกใช้วิธี
ลบ
เก่งมาก โอเค อันนี้คือทบทวนให้เข้าใจนะคะเรื่องนี้
ไม่
เข้าใจครับ
งานน้อยไปไหม หรือว่าพอดี
พอดี
พอดีใช่ไหมคุณครู
แหมพอดี